สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว Deadpool ที่มาในรูปแบบโมเดลประกอบของค่าย E-model และราคาที่ผมได้มาพร้อมกับ Wolverine ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับ และถ้าใครต้องการดูรูปภาพนิ่งสามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball ครับเริ่มตั้งแต่ส่วนหัวกับส่วนคอจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงกับสีดำแล้วก็จะมีดวงตาที่เป็นชิ้นส่วนสีขาวนะครับ และตรงกลางคอตรงนี้จะเป็นการทำสีเทามาตั้งแต่แรกแล้วก็จะเป็นการใช้จุดขยับแบบ ball joint ด้วยกันทั้งหมด 2 ตำแหน่งก็จะทำให้เราสามารถหมุนส่วนหัวได้ครบ 360 องศา แล้วก็ยังเอียงมาทางข้างซ้ายก็ได้เอียงมาทางข้างขวาแบบนี้ก็ได้นะครับและสำหรับการทำมุมเงยจะเงยขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ การทำมุมก้มก็จะก้มลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้นะครับแล้วนอกจากนี้เราก็ยังสามารถเลื่อนส่วนหัวมาทางด้านหน้าได้ แล้วก็เลื่อนมาทางด้านหลังแบบนี้ได้ต่างหากด้วยครับ แล้วก็จะเป็นการใช้ข้อต่อแบบ ball joint ที่อยู่ตรงส่วนด้านล่างคอมาติดเข้ากับด้านบนลำตัว ก็จะทำให้ส่วนนี้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระแบบนี้ได้เลยครับ และตรงส่วนด้านล่างคอก็ยังมีจุดขยับที่เป็นแกนหมุนที่จะทำหน้าที่ก้มลงมาทางด้านหน้าได้ต่างหากแบบนี้ครับสำหรับช่วงลำตัวก็จะเป็นการใช้สีแดงสีดำแล้วก็สีเงินเมทัลลิกแล้วก็ตรงด้านบนบ่าทั้งสองข้างก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีน้ำตาลนะครับ และตรงคอปกเสื้อก็จะเป็นการทำสีเงินแบบเมทัลลิกมาตั้งแต่แรกแล้วก็ตรงด้านข้างหน้าอกทั้งสองตำแหน่งจะเป็นการทำสีเงินเมทัลลิกแล้วก็ยังมีตรงส่วนหน้าท้องที่เป็นชิ้นส่วนสีแดงก็ยังเป็นการทำสีเงินเมทัลลิกทั้งหมด 6 ตำแหน่งนะครับและตรงส่วนด้านหลังก็จะเป็นการทำสีเงินเมทัลลิกที่อยู่ตรงกลางหลังตรงนี้ 2 ตำแหน่งครับส่วนจุดขยับระหว่างส่วนหน้าอกกับส่วนหน้าท้องจะเป็น ball joint ที่หมุนได้ครบ 360 องศาได้นะครับแล้วก็การทำมุมก้มก็จะก้มลงมาทางด้านล่างได้ต่ำประมาณนี้นะครับการทำมุมเงยก็จะเงยขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ โดยสำหรับการทำมุมก้มกับมุมเงยตรงส่วนนี้จะมีจุดขยับที่เป็นแกนหมุนที่อยู่ตรงส่วนหน้าท้องเข้ามาเพิ่มด้วยครับและจะเป็นการนำส่วนด้านล่างหน้าท้องมาติดเข้าแกนข้อต่อ ball joint ที่อยู่ตรงส่วนด้านบนเอวตรงส่วนนี้ด้วยสำหรับขั้นตอนนี้จะค่อนข้างแน่นแบบวูล์ฟเวอรีนเลยนะครับแล้วก็จะทำให้เราสามารถเงยขึ้นมาทางด้านบนได้ แล้วก็ก้มลงมาทางด้านหน้าได้นะครับรวมถึงการเอียงมาทางซ้ายก็ได้เอียงมาทางข้างขวาแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็สำหรับตรงส่วนเอวก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงแล้วก็โครงในรวมถึงข้อต่อจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำนะครับแล้วตรงสายเข็มขัดก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีน้ำตาลและนอกจากนี้ตรงสายเข็มขัดเราก็สามารถดึงออกมาทางด้านนอกได้แล้วก็จะมีจุดขยับที่เป็น ball joint ที่เราหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้ แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่างแบบนี้ครับสำหรับส่วนแขนก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำสีแดงแล้วก็สีเงินแบบเมทัลลิกครับแล้วก็จะเป็นการใช้แกนข้อต่อแบบ ball joint ที่ติดอยู่ตรงส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างมาติดเข้ากับข้อต่อที่ตรงด้านข้างหน้าอกนะครับก็จะทำให้เราสามารถหมุนส่วนแขนได้ครบ 360 องศาได้เลยนะครับแล้วก็ยังโยกขึ้นมาทางด้านบนก็ได้โยกลงมาทางด้านล่างก็ได้นะครับโยกมาทางด้านหน้ากับด้านหลังแนวนี้ก็ได้เหมือนกันครับแล้วนอกจากนี้ตรงด้านข้างหน้าอกตรงส่วนนี้ก็มีแกนหมุนออกมาทางด้านนอกได้ต่างหากแบบนี้ครับส่วนกรอบหัวไหล่จะเป็น ball joint นะครับที่เราจะหมุนขึ้นกับหมุนลงแนวนี้ได้แล้วก็ยังหมุนมาทางด้านหน้ากับหมุนมาทางด้านหลังอีกแนวแบบนี้ได้นะครับแล้วก็มีการหมุนที่ทำหน้าที่หมุนส่วนกรอบหัวไหล่ลงมาทางด้านข้างแขนแบบนี้ด้วยครับส่วนหัวไหล่ก็ยังมีการหมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้เกิน 90 องศาครับส่วนต้นแขนก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศาครับข้อศอกจะมีจุดขยับด้วยกันทั้งหมด 2 จุดจะทำให้เราสามารถงอส่วนแขนขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ครับส่วนแขนที่เป็นสีดำตรงนี้เราจะหมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้นะครับสำหรับส่วนมือตรงนี้เราจะหมุนได้ครบ 360 องศาเราก็ยังสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้กับหมุนลงมาทางด้านล่างได้ตามแนวประกบของข้อต่อได้ด้วยนะครับและนอกจากนี้ตรงที่ติดกับส่วนแขนที่เป็นชิ้นส่วนสีดำก็ยังมีแกนหมุนได้ครบ 360 องศาได้อีก1ตำแหน่งครับสำหรับส่วนขาก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงกับสีดำแล้วก็มีสีเงินแบบเมทัลลิกและจะมีที่เก็บปืนพกกับสายรัดขาที่ตรงด้านหลังจะเป็นชิ้นส่วนสีน้ำตาลครับแล้วก็จะเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยที่อยู่ตรงส่วนหว่างขาทั้งสองข้างมาติดเข้ากับข้อต่อที่อยู่ตรงส่วนต้นขานะครับโดยสำหรับข้อต่อแกนบอลจอยตรงส่วนนี้จะค่อนข้างแน่นผมแนะนำว่าให้เราใช้กระดาษทรายขัดก่อนครับก็จะทำให้เราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้เกือบ 90 องศานะครับแต่ว่าการก้าวมาทางด้านหลังจะทำได้น้อยกว่าการก้าวมาทางด้านหน้าแล้วก็ยังมีจุดขยับที่เป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้นะครับและแกนกลางวางขาส่วนนี้ก็ยังมีแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากแล้วก็เกาะต้นขาตรงนี้เราก็จะหมุนมาทางด้านในกับหมุนมาทางด้านนอกได้ด้วยครับส่วนหัวเข่าจะเป็นจุดขยับด้วยกันทั้งหมด 2 จุดจะทำให้เราสามารถงอขึ้นมาทางด้านบนได้สูงประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนข้อเท้าตรงนี้เราสามารถดึงลงมาทางด้านล่างได้นะครับแล้วก็สำหรับส่วนเท้าจะเป็นข้อต่อบอลจอยที่เราหมุนได้ครบ 360 องศาเราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้หมุนลงมาทางด้านล่างก็ได้หรือจะเอียงเข้ามาทางด้านในกับเอียงออกมาทางด้านนอกก็ทำได้เหมือนกันครับและตรงส่วนฝ่าเท้าตรงนี้ก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้ต่างหากและสำหรับตรงส่วนเท้าทางด้านนอกกับด้านในก็จะเป็นการทำสีเงินเมทัลลิกมาตั้งแต่แรกและตรงส่วนพื้นรองเท้าก็ยังมีรายละเอียดด้วยครับแล้วก็จะมีส่วนสูงตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวอยู่ที่ประมาณ 21.5 เซนติเมตรครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับวิงกันดั้มเซโร่ที่เป็นสเกล RG ก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับต้นขาครับแล้วถ้านำมาเปรียบเทียบกับกูเดเบิร์นจากลายมินิฟาก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ระดับหน้าท้องครับและถ้านำมาเปรียบเทียบกับกันดั้มบาบาทอสลูพัสที่เป็นสเกล MG ก็จะมีส่วนสูงที่ต่างกันเล็กน้อยครับสำหรับมือที่มาเปลี่ยนแบบแรกก็จะเป็นลักษณะการกางส่วนนิ้วแยกออกจากส่วนฝ่ามือครับแบบที่ 2 ก็จะเป็นลักษณะการกางส่วนนิ้วแยกออกจากส่วนฝ่ามือมากกว่าแบบแรกครับมือเปลี่ยนแบบที่ 3 ก็จะสำหรับการถืออาวุธประเภทดาบกับมีดครับและแบบสุดท้ายก็จะสำหรับการถืออาวุธประเภทปืนโดยจะมีนิ้วชี้ที่จะกางแยกออกจากอีก 3 นิ้วครับอาวุธอย่างแรกที่มาก็จะเป็นดาบที่ได้มาทั้งหมด 2 เล่มและจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำกับสีเงินแบบเมทัลลิกนำมาประกอบรวมกันนะครับแล้วตรงส่วนปลอกดาบก็จะมีการทำสีเงินเมทัลลิกตรงบริเวณตรงส่วนนี้แล้วก็ตรงส่วนด้ามจับก็จะเป็นเกราะกระบังดาบที่จะเป็นการทำสีเงินเมทัลลิกและนอกจากนี้เราก็ยังสามารถดึงตัวดาบแยกออกมาจากส่วนปลอกดาบได้ด้วยครับแล้วก็ตรงกลางหลังของเดดพูลจะมีชิ้นส่วนสีดำที่เราสามารถดึงออกมาได้เพื่อที่เราจะได้นำส่วนที่เก็บดาบเข้ามาติดตั้งแทนชิ้นส่วนที่เราแกะออกไปครับและวิธีการติดตั้งก็เป็นเพียงการนำส่วนที่ทำสีเงินแบบเมทัลลิกตรงส่วนปลอกดาบมาติดตั้งครับส่วนวิธีการถือเราจะนำชิ้นส่วนสีเงินส่วนนี้แยกออกมาครับแล้วก็ตามด้วยการนำส่วนด้ามจับใส่เข้ามากับด้านในมือที่ใช้สำหรับการถือดาบได้เลยนะครับโดยสำหรับตอนที่เรานำด้ามจับเข้ามาใส่ตรงส่วนนี้จะค่อนข้างแน่นเลยครับ แล้วก็นำชิ้นส่วนที่เราแกะออกไปตั้งแต่แรกมาติดที่เดิมครับอาวุธอย่างที่ 2 ก็จะเป็นปืนพกที่จะให้มาทั้งหมด 2 กระบอกแล้วก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำกับสีเงินแบบเมทัลลิกนะครับแล้วก็จะมีการทำสีแดงตรงส่วนนี้ด้วยครับและวิธีการเก็บปืนก็จะเป็นเพียงการนำส่วนกระบอกปืนใส่เข้ามากับที่เก็บปืนตรงส่วนนี้ตรงๆได้เลยครับแล้วก็จะเป็นการใช้แกนสี่เหลี่ยมคอยยึดติดอาวุธอย่างที่ 3 ก็จะเป็นมีดสั้นที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำกับสีเงินเมทัลลิกนำมาประกอบกันแล้วก็จะให้มาทั้งหมด 2 เล่มด้วยครับอย่างที่ 4 ก็ยังเป็นมีดสั้นที่จะเป็นรูปลักษณ์ที่แตกต่างกับแบบเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ยังเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินแบบเมทัลลิกกับชิ้นส่วนสีดำจะให้มาทั้งหมด 2 เล่มครับอย่างที่ 5 จะเป็นลูกระเบิดไดนาไมต์ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงทั้งหมด 3 ชิ้นนำมาประกอบรวมกันครับและอย่างสุดท้ายก็จะเป็นอาวุธดาวกระจายที่จะให้มาทั้งหมด 2 อันแล้วก็จะเป็นสีเงินเมทัลลิกครับสำหรับฐานที่มาภายในกล่องก็จะเป็นลักษณะการใช้ตัวหนีบติดกับตัวเดดพูลนะครับแล้วก็จะมีจุดขยับที่เป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศาได้ครับส่วนแกนฐานตำแหน่งแรกนะครับเราจะหมุนมาทางด้านหลังได้แล้วก็หมุนมาทางด้านหน้าได้นะครับตำแหน่งที่ 2 อยู่ตรงกลางส่วนนี้ก็หมุนมาทางด้านหลังกับหมุนมาทางด้านหน้าและตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้เราก็หมุนมาทางด้านหลังกับหมุนมาทางด้านหน้าได้และสำหรับตัวฐานเราก็ยังสามารถเลือกติดแกนฐานได้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งครับและภายในกล่องก็ยังมีดีคอน้ำให้เราติดอีก 1 แผ่นครับและจะมี 1 แผงที่จะเป็นจุดขยับเราก็ไม่ได้ถูกนำมาใช้ครับโดยสรุปสำหรับตัว Deadpool จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงกับสีดำเป็นหลักและจะเพิ่ม detail ตามส่วนต่างๆด้วยสีเงินเมทัลลิกที่ถูกดีไซน์มาในแบบเวอร์ชั่นสวมเกราะที่มีรายละเอียดมากกว่าดีไซน์ปกติและตัวนี้ก็ยังมี undergate ครับและหลังจากที่ได้ลองโพสท่าดูแล้วจะมีข้อต่อส่วนต้นแขนที่เป็นสีเงินเมทัลลิกจะแน่นพอสมควรแล้วก็มีข้อต่อบอลจอยที่อยู่ตรงส่วนวางขาจะแน่นกว่าซึ่งตรงจุดนี้อยากแนะนำให้ใช้กระดาษทรายขัดและสำหรับจุดขยับตัวนี้จะเป็นข้อต่อที่ไม่ใช่ PC ครับแล้วสำหรับตัวนี้นะครับปัญหาที่ผมเจอจะเป็นการหล่อแกนวงกลมที่เราจะต้องนำชิ้นส่วนวงกลมที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เข้าไปติดตั้งหล่อขึ้นมาเกินมากกว่าปกตินะครับซึ่งตรงส่วนนี้ผมแนะนำว่าให้เราใช้อาร์ตไนท์ในการเฉือนออกแล้วค่อยประกอบติดกันครับ